วันนี้นะคะพูดคุยกันกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นราคาทองคำอาจจะถูกแรงเทขายทำกำไรบ้างแต่เช้านี้ราคาฟื้นกลับขึ้นมานะคะประเมินทิศทางแล้วก็แนวโน้มของราคาช่วงนี้ยังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้เองนะคะ ราคาทองคำก็กลับมายืนแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แต่ว่าภาพรวมโดยโดยตอนนี้ที่เราเห็นนะคะ คือเรามองว่ายังไงก็ตามเนี่ยน่าจะยังอยู่ในลักษณะของ sideway จนกว่าจะผลการประชุมของเฟดหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี จะเสร็จสิ้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้เองนักวิเคราะห์หรือว่าโดยรวมนะคะ ก็มีการคาดการณ์กันไว้ทางนักลงทุนเองนะคะ ก็มองว่าการประชุมในรอบนี้เฟดสุดท้ายแล้วก็น่าจะยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยนะคะ น่าจะได้เห็นการปรับขึ้นจริงๆ ก็น่าจะเป็นในรอบของเดือนธันวาคมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองก็ยังไม่ได้มีคอมเมนต์ จากประธานเฟดสาขาอะไรเพิ่มขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับการที่จะได้มีโอกาสเห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่านี้ค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งข่าวนะคะที่ทำให้เรามองว่าจากนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีเนี่ยค่ะ ราคาทองคำเองน่าจะยังอยู่ในลักษณะของ sideway แต่ไม่น่าจะต่ำ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย กลางๆสำหรับจากนี้จนถึงช่วงปลายปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากประเด็นหรือปัจจัยเรื่องของเฟดอะค่ะมีมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่นักลงทุนจำเป็นจะต้องมอนิเตอร์เพิ่มเติมอะค่ะ
แล้วก็ ค่ะ ตอนนี้เองนะคะ ก็สำหรับในในสัปดาห์นี้ก็ยังจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ หรือว่าการประชุมของธนาคารกลางนะคะ
ค่ะ
ของแต่ละประเทศที่ที่จะทยอยมีออกมา ไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษเองของญี่ปุ่นเองก็ตามนะคะ ก็ก็ยังต้องติดตาม แต่ว่าถ้าเรามองเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นในช่วงนี้นะคะ เรามองว่าราคาทองคำเองการปรับตัวลดลงเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดด้านล่างทีเดียวนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเองนะคะ ก็มีตัวเลขของ ซี เอฟ ที ซี ออกมานะคะว่าทองคำเองเนี่ยค่ะ ตอนนี้สถานะที่กลุ่มกองทุนหรือว่า hedge fund ต่างๆ เข้ามาซื้อทองคำเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาสูงสุดนะคะ ตั้งแต่ถ้าเทียบก็คือว่าย้อนหลังไปตั้งแต่ ห้า กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้เองก็เริ่มกลับมามี position เป็น net long อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณให้เห็นว่าตัวกองทุนเองต่างๆก็เริ่มให้วิวหรือว่าให้แนวโน้มค่อนข้างจะบวกสำหรับตัวราคาทองคำนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่านักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในในระยะสั้นหรือว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ กลยุทธ์เนี่ยค่ะเราก็ยังแนะนำนะคะ แนวรับเนี่ยค่ะ รับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะคะ ส่วนรับที่สองที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ เรายังแนะนำเป็นจุดทยอยสะสมค่ะ แต่ว่าถ้าเราดูเป็นเงินบาทเองสำหรับตัวราคา Gold Future เนี่ยก็อาจจะขยับขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทที่ที่อาจจะได้เห็นการอ่อนค่าค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครอยากจะสนใจลงทุนในทองคำแท่งนี่มีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับในทองแท่งก็เหมือนกันค่ะกลยุทธ์เนี่ยค่ะเราแนะนำว่าถ้าได้เห็นการปรับตัวลดลงเป็นจังหวะที่ดีให้เริ่มทยอยสะสมค่ะเพราะว่าเรามองว่าระยะกลางนะคะตัวราคาทองคำเองก็ยังปรับขึ้นหรือแม้กระทั่งระยะสั้นด้วยนะคะตอนนี้ภาพภาพโดยรวมเนี่ยค่ะเราค่อนข้างมองบวกสำหรับตัวราคาทองคำดังนั้นจังหวะที่ถ้ามีเห็นการปรับตัวลดลงเนี่ยค่ะเราแนะนำว่าเป็นจังหวะดีในการเข้าทยอยสะสมค่ะ
ค่ะ
โดยที่ถ้าในช่วงสั้นๆช่วงนี้เองไม่น่าจะต่ำบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญค่ะก็ถือว่าบริเวณนั้นก็เป็นจุดที่ทยอยซื้อส่วนจุดขายนะคะถ้าเกิดว่านักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นต้องการ take profit นะคะจุดขายเนี่ยค่ะจุดแรกนะคะก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญซึ่งก็เป็นจุดไฮที่ทำไว้สัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์นี้อาจจะได้เห็นการพยายามขึ้นไปทดสอบนะคะแล้วดูว่าผ่านไหมถ้าเกิดว่าผ่านได้เนี่ยค่ะแนวต่อไปก็จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคำแนะนำจากคุณฐิภามากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะจาก วาย แอล จี Bullion and Futures ค่ะ ช่วงนี้ทองคำอาจจะเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบนะคะ รอความชัดเจนจากการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือธนาคารกลางสหรัฐ แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ไปถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ เหรียญค่ะ กรอบก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็เชื่อว่า หนึ่งพันสามร้อย กลมๆเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่ถูก limit downside ไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลงมาแถวๆบริเวณนี้ ใครที่อยากจะสะสมอยากจะลงทุนในระยะยาวๆก็ใช้โอกาสนี้ใช้จังหวะนี้ในการทยอยสะสมได้ค่ะ ลงทุนสั้นๆก็สามารถ trading ได้ตามกรอบนะคะ ส่วนช่วงนี้จะพามาติดตามกันต่อค่ะสำหรับหุ้นเด่นที่มีประเด็นร้อนหรือ Get Consensus ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของหุ้น Plan B Media ค่ะ ติดตามรายละเอียดกันกับคุณสารวณีค่ะ